สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตก็พาทุกคนมาอยู่ในช่อง Art Love Tree นะครับอาร์ตคนรักต้นไม้นะครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตก็มีต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ที่อาร์ตคิดว่าเขาก็น่าปลูกน่าเลี้ยงมากๆเลยนะครับ นี่เพื่อนๆรู้จักไหมล่ะครับว่าต้นไม้ ต้นนี้เขามีชื่อเรียกว่าต้นอะไรเอ่ยนะครับดูสิครับลายของเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าโอเคมากเลยนะครับ ลายออกเป็น ลายหินอ่อนนะครับทุกคน อันนี้นะครับสำหรับต้นนี้นะครับอาร์ตก็ ซึ่งอยากได้มานานแล้วนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นต้นชนิดหนึ่งที่ตอนนี้กำลังที่จะราคาค่อนข้างมาแรงนั่นก็คือต้นอะโลคาเซียหูช้างด่างขาวใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่สำหรับต้นนี้นะครับเพื่อนๆไม่ใช่อะโลคาเซียหูช้างด่างขาวนะครับอันนี้เป็น ฟิโลเดนดรอนนะครับก็คือฟิโลหูช้างด่างขาวนั่นเองนะครับทุกคน สำหรับตอนนี้นะครับราคาเขาก็ ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะมีความคิดว่า ต้นของเขาแล้วก็ใบของเขานะครับฟอร์มของเขาก็ค่อนข้างที่จะสวยเดี๋ยวอาจขึ้นภาพตอนที่เขาเป็นต้นแบบใหญ่ๆให้ดูเลยนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่เนี่ยเขาจะมีต้นที่แบบว่าฟอร์มกอที่แบบว่าใหญ่มากเลยนะครับใหญ่เท่าตัวเราเลยนะครับทุกคนแล้วก็ใบก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับอาร์ตชอบกับเกี่ยวกับเสน่ห์ของใบของเขานะครับแล้วเขามีความด่างที่ที่ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับทุกคนอาร์ตมีความคิดว่า เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่น่าเลี้ยงไว้ที่บ้านเลยนะครับทุกคนทีนี้ก็คือว่าราคาก็ตอนนี้ก็ยังยังพอที่จะจับต้องได้อยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อาร์ตก็เพิ่งได้รับมานะครับอาร์ตก็เพิ่งได้รับมาในราคาก็ ก็ถือว่า สูง พอสมควรณตอนนี้นะครับซึ่งเขาก็อาจจะกระแสอาจจะยังไม่ไม่ติดอันดับที่แบบว่า อันดับหนึ่งอันดับ สูงสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า เขาก็กำลังที่จะเป็นที่นิยมของใครหลายๆคนนะครับที่จะมีความชื่นชอบ เกี่ยวกับฟิโลหูช้างด่างขาวนะครับสำหรับต้นนี้นะครับอาร์ตก็ได้รับมาในราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับทุกคนเนี่ยไซส์ขนาดนี้เลยนะครับกระถางประมาณหกนิ้วนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับอาร์ตก็จะได้ทำการ เปลี่ยนนะครับวัสดุปลูกนะครับซึ่ง อาร์ตคิดว่า วัสดุปลูกที่ เป็นวัสดุเก่าที่มาจากทาง ร้านที่อาร์ตสั่งมานะครับมันก็เป็นแค่ มะพร้าวสับอย่างเดียวเนาะแต่สำหรับวันนี้นะครับอาร์ตก็จะใช้วัสดุปลูกก็คือ นะครับ อันนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นส่วนผสมในหลายๆส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพอร์ไลท์นะครับ ที่เป็นสีขาวๆนะครับ อันนี้ก็คือว่ากากมะพร้าวสับที่อาร์ตแช่น้ำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น เปลือกสนนะครับทุกคน เป็นเปลือกสนนะครับ แล้วก็มีดิน ที จี เอส Green Soil นะครับ ดิน ที จี เอส Green Soil ด้วยนะครับทุกคนเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็มี หินภูเขาไฟนะครับ มีหินภูเขาไฟเป็นส่วนผสมด้วยก็คือว่าในอัตราส่วนก็คือ ไม่ว่าจะเป็นดิน ที จี เอส Green Soil เปลือกสน เพอร์ไลท์ แล้วก็ หินภูเขาไฟเนี่ยนะครับ อาร์ตก็จะใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง แต่สำหรับกากมะพร้าวสับนะครับ อาร์ตก็จะใช้เยอะนิดนึงนะครับ เนื่องจาก ต้นไม้ที่เป็นตระกูลของฟิโลเนี่ยนะครับ กากมะพร้าวสับเนี่ยจะเป็นวัสดุที่เขาค่อนข้างที่จะเสถียรพอสมควรเขาค่อนข้างที่จะชอบพอสมควรนะครับ ซึ่งอาร์ตก็เคยใช้วัสดุปลูกที่เป็นส่วนผสมเหมือนกันนี่เลยนะครับ มาใช้กับ ต้นนี้เลยนะครับ เบอร์เบิลมาร์กนะครับ ซึ่งเบอร์เบิลมาร์กด่างของอาร์ตนี่นะครับ เห็นไหม ก็สวยมากเลยนะครับทุกคนเนี่ยก็เป็นแบบว่าสีเหลือง half แบบใบก็แบบโอเค แล้วก็เป็นพุ่มแบบนี้อาร์ตเพิ่งเปลี่ยนวัสดุปลูกมาได้ประมาณเดือนเดียวคือรากเขาเดินดีมากนะครับทุกคนนี่เห็นไหม วัสดุปลูกของอาร์ตก็คือดินมีดิน ที จี เอส Green Soil นะครับ มีเปลือกสน แล้วก็มีเพอร์ไลท์แล้วก็มี กากมะพร้าวสับนะครับ เป็นส่วนผสม ซึ่งอาร์ตคิดว่าในตระกูลฟิโลเนี่ยนะครับเขา มีความเสถียรกับวัสดุที่อาร์ตได้ผสมแล้วก็ได้นำมาปลูกเจ้าต้นเบอร์เบิลมาร์กต้นนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วก็รากเขาเดินดีมากเลยนะครับ ทุกคนแบบว่าโอเคเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตระกูลฟิโลนี่เขาจะมีรากอากาศนะครับ ทุกคนเขาเป็น epiphyte นะครับนะครับ แล้วก็คือจะทำให้แบบว่า รากเขาเดินดีแล้วก็ชอบวัสดุที่ค่อนข้างที่จะโปร่งนะครับ โดยเฉพาะกากมะพร้าวสับเนี่ย ซึ่งบางท่านก็อาจจะใช้กากมะพร้าวสับอย่างเดียว บางท่านก็อาจจะใช้ หินภูเขาไฟอย่างเดียวนะครับ แต่อาจคิดว่า ก็ควรที่จะมี ดินผสมไว้หน่อยๆเนาะซึ่งอาจจะมีธาตุอาหารหรือสารอาหารที่จะไปหล่อเลี้ยงเขาให้มีความเจริญเติบโตเห็นไหมครับเบอร์วันมาร์คของอาร์ตก็คือแบบพุ่มใหญ่มากเลยนะครับ วันนี้นะครับ อาร์ตก็ได้เตรียมแล้ววัสดุปลูกนะครับ แล้วก็อาร์ตก็จะทำการ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ทุกคนเพื่อที่จะมาเปลี่ยนกระถางต้นนี้เลยนะครับ ก็คือต้นฟิโลหูช้างด่างขาวนั่นเองนะครับ สำหรับเจ้าต้นฟิโลหูช้างด่างขาวเนี่ย อาร์ตก็คิดว่าอนาคต เขาก็คงที่จะราคาก็ค่อนข้างที่จะน่าจะขยับไปไกลพอสมควรนะครับ ก่อนที่จะถึงดาวอังคารก่อนที่จะถึงดาวพลูโตนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ให้อยู่ในครอบครองก่อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีนะครับ ฟิโลหูช้างด่างขาวนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่อาร์ตคิดว่าก็ไม่แพ้ อะโลคาเซียหูช้างด่างขาวเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งอะโลคาเซียหูช้างด่างเหลืองเนาะ เอาหูช้าง อาร์ตคิดว่าตระกูลที่เป็นแบบว่าหูช้างนะครับ ใบของเขาจะค่อนข้างใหญ่เนาะ อันนี้เขายังเป็นต้นเล็กอยู่ใบเขายังไม่ใหญ่นะครับ แต่ถ้าเขาเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่นี่จะบอกว่าใบของเขาเนี่ยปิดหน้าของเราได้แบบใหญ่มากเลยนะครับ ปิดหน้าของเราได้เลยครับทุกคนเนาะ สำหรับเจ้าฟิโลหูช้างด่างขาวนะครับ อ่า เสร็จแล้วอาร์ตก็จะทำการผสมดินนะครับ เข้าไปเลยนะครับทุกคน ซึ่งอาร์ตก็จะขยับกระถางขึ้นมาให้แบบว่าใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับทุกคนเพื่อที่จะเจ้าต้นฟิโลหูช้างด่างขาวนะครับ ที่อาร์ตเพิ่งรับมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เขาก็จะได้มีวัสดุปลูกที่ ที่มีธาตุอาหารอย่างเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าอาร์ตมีความใส่ใจมากเลยนะครับ เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ในแต่ละชนิดนะครับ อาร์ตก็จะใช้วัสดุปลูกที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับทุกคน ซึ่งอาร์ตคิดว่าต้นไม้ที่เรารับมานั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นต้นไม้ที่ไม่ใช่ว่ามีราคาแค่ สิบยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งต้นไม้ราคาที่แบบค่อนข้างสูงค่อนข้างแพงเนี่ย เราก็ต้องให้เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะครับ วัสดุปลูกก็จะต้องดีไปตามราคาของต้นไม้นั่นเองนะครับ ซึ่งแบบว่าเราจะต้องอัปเกรดต้นไม้ของเรานะครับ ไม่ใช่ว่าต้นไม้ของเราเนี่ยราคาโอ้โหหลักพันหลักหมื่น แต่ว่าเรามาใช้วัสดุแบบพื้นๆนะครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคน แต่เราก็ไม่รู้เนาะไอ้วัสดุพื้นๆนั้นน่ะเขาแบบว่ามีมาตรฐานของสารอาหารหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเวลาที่เราเอาวัสดุพื้นๆจากท้องตลาดอาจจะเป็นแบบว่าดินดินที่เราซื้อสาม อ่า ห้าถุงร้อย เจ็ดถุงร้อยเนี่ยนะครับ ถ้าเราได้แบบอันไหนที่มีส่วนผสมที่ดีๆหน่อยเออก็โอเคสำหรับต้นไม้ของเรา แต่ว่าถ้าเราซื้อดินที่แบบว่าได้คุณภาพมาเลยนะครับ เขามีมาตรฐานมาเลยเนี่ย มันก็การันตีได้เลยว่าดินอันนั้นนะครับ เขาก็จะมีสูตรที่ตายตัวของเขามาแล้วนะครับ อย่างเช่นดิน ที จี เอส Green Soil นะครับ ซึ่งเป็นดินที่มีสูตรที่แบบเขาได้แบบมีการวิจัยมีการทดลองมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็แบบสบายใจแล้ว เราเอามาปลูกแล้วเราก็ไม่ไม่ต้องกลัวว่าต้นไม้ของเราจะจะโตหรือไม่โตนะครับ ซึ่งอาร์ตได้ใช้ดินอันนี้มาก็รู้สึกติดใจเนาะ ก็คือว่าเอามาปลูกในหลายๆต้นเลยก็รู้สึกว่าต้นไม้ของเราก็เจริญเติบโตได้อย่างดีนะครับ ซึ่งดิน ที จี เอส Green Soil นี่นะครับ เขาก็จะมีส่วนผสมออกมาเป็นแบบว่ากลางๆเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเราจะปลูกต้นไหนที่มีต้นไม้ต้นไหนที่มีความชื่นชอบอะไรแบบไหนเราก็ปรุงเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนเนาะ อ่าตอนนี้อาร์ตก็คลุกเคล้าเข้ากันนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับมันจะเป็นดินที่ค่อนข้างโปร่งๆอย่างนี้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกระถางอาร์ตก็จะใช้กระถางนี้เลยนะครับก็ได้ใช้กากมะพร้าวสับรองก้นกระถางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วอาร์ตก็จะเปลี่ยนกระถางนี้เลยซึ่งอาร์ตก็จะพยายามที่จะไม่เอาวัสดุปลูกที่เขาติดมาจาก ที่ร้านเก่าออกนะครับเนื่องจากเราไม่อยากที่จะให้ต้นฟิโลหูช้างของเรากระทบกระเทือนนะครับเราก็ จะใช้วัสดุปลูกเดิมด้วยแล้วก็จะใช้วัสดุปลูกของเราด้วยนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะครับอันดับแรกเลยเรารองก้นกระถางด้วยกากมะพร้าวสับนะครับเมื่อเรารองก้นกระถางเสร็จแล้วเราก็ตัก ดินส่วนผสมของเรานะครับทุกคนใส่เข้าไปเลยนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับทุกคน เขาบอกว่าในการปลูกเจ้าต้นฟิโลหูช้างเนี่ยอาร์ตก็ไปได้ศึกษาข้อมูลจากทาง YouTube ของแต่ละคน เช่นกันนะครับก่อนที่จะนำมาปลูกนะเขาบอกว่าการขยายพันธุ์เจ้าต้นฟิโลหูช้างเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการขยายพันธุ์โดยการ ตัดเตือนนะครับหรือเป็นการ ยกยอดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะเขาเป็นตระกูลฟิโลเนาะเขาก็จะมีแบบว่าเหมือนเป็นเง่าที่มีรากออกมาแล้วเขาบอกว่า ตระกูลฟิโลเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีเง่าออกมาเนี่ยในแต่ละใบของเขานั่นก็คือจะมีตุ่มตาในแต่ละตุ่มอยู่ที่ใบของเขาสมมติว่าเนี่ยแบบนี้นะครับสมมติว่าใบของเขามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบเนี่ยถ้าเรา แหวกออกเนี่ยเขาก็จะมีตุ่มตาอยู่ที่บริเวณกาบใบของแต่ละใบเลยนะครับนั่นก็คือ เราสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้จาก จากตุ่มตาของเขาได้เหมือนกันเหมือนกับการแบบว่าผ่าผ่าตา พวกอะโลคาเซียต่างๆนะครับเหมือนพวกหูช้างด่างขาวหูช้างด่างเหลืองหรือแม้กระทั่ง ผ่าตาพวกบุษราคำอะไรพวกนี้นะครับก็จะคล้ายๆกันอันนี้เขาก็จะมีตุ่มตาเช่นเดียวกันนะครับทุกคนเวลาขยายพันธุ์เขาก็จะมีการตัดเหมือนเหมือนตัดตุ่มตามาเพาะมาชำกับสเฟกนัมมอสได้เช่นเดียวกันนะครับหรือไม่บางคนก็อาจจะเป็นการตัดเตือนนะครับตัดเตือนนี่เขาก็จะไม่ตัดทีเดียวให้ขาดเลยนะครับก็จะตัดสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ลำของเขานะครับแล้วก็จะเอาพลาสติกใสๆมามาปิดกั้นไว้ก่อนนะครับซึ่งเป็นการตัดเตือนนะครับแล้วก็ก็จะทำให้ตุ่มตาที่อยู่บริเวณที่เราตัดเตือนนั้นนะครับก็จะมีการงอกออกมาเป็น ต้นใหม่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์เจ้าต้นฟิโลหูช้างนะครับทุกคนอ่ะเมื่ออาร์ตใส่ ดินเข้าไปในลักษณะแบบนี้แล้วอันนี้สงสัยจะเยอะไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอาออกก่อนนิดนึงนะครับทุกคน อ่าเสร็จแล้วนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปุ๋ยนะครับ Art ก็จะใช้ปุ๋ยออสโมโคสสูตร สิบสาม สิบสาม นะครับเพื่อที่จะรอง ก้นกระถางไว้เพื่อให้เขามี ธาตุอาหารนะครับเพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงซึ่งปุ๋ยออสโมโคสนี่นะครับเขาก็จะมีสารอาหารในส่วนของโพแทสเซียมนะครับไนโตรเจนแล้วก็ ในส่วนของฟอสฟอรัสแล้วก็แมกนีเซียมด้วยนะครับซึ่งสารอาหารพวกนี้จะช่วยให้ พืชของเราเจริญเติบโตได้อย่างดีนะครับซึ่งถ้าเราใส่เยอะนะครับก็ไม่เป็นอะไรเพราะว่าปุ๋ยออสโมโคสเนี่ยเขาจะ ค่อยๆละลายไปเรื่อยๆนะครับเขาจะไม่ได้ละลายเหมือนทีเดียวเหมือนปุ๋ยทั่วไปนะครับทุกคนหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาเจ้าต้นฟิโลหูช้างที่เราได้มานะครับเปลี่ยนกระถางไปเลยนะครับทุกคน จะบอกว่ารากเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรแล้ว นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเดี๋ยว Art ก็จะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่เราก็ขยับกระถางมาให้แบบว่าใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ เขาจะได้เจริญเติบโตได้อย่างดี นี่นะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกความสุขเล็กๆนะครับของคนที่รักต้นไม้นะครับทุกคนอาจเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่มีความชื่นชอบ นะครับเกี่ยวกับไม้ด่าง หรือแม้กระทั่งต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบและรักเกี่ยวกับต้นไม้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็ลืมเรื่องต่างๆมากมายเลยนะครับที่เข้ามาในชีวิตเนาะ ในแต่ละวันนะครับอาร์ตคิดว่าอย่างนั้นนะครับเหมือน Art ก็เหมือนกันนะครับ ทำอะไรมาแบบเหนื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ทำงานมาเหนื่อยๆนะครับแต่ถ้าได้อยู่กับต้นไม้เนี่ย Art ก็จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยเราก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรนะมา ฟิกที่ต้นไม้ของเราเราไม่ต้องคิดอย่างอื่นเลยนะครับทุกคนก็จะทำให้เราเนี่ยลืมสิ่งต่างๆไปนะครับ จะทำให้เรามีความสุขมากเลยนะครับทุกคนและ Art คิดว่าในการปลูกต้นไม้เนาะบางคนน่ะต้นไม้มีราคาค่อนข้างที่จะแบบว่าแพงเนาะแต่ว่าไปวางอยู่ที่บริเวณที่แบบว่าสกปรก หรือจัดบริเวณพื้นที่ที่มันดูไม่ดีนะครับ Art ก็คิดว่าทำให้ต้นไม้ที่ราคาแพงๆนั้นนะครับแบบว่ามัน มันตกเลยอะครับตกราคา <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย Art คิดว่าต้นไม้ที่มีราคาดีๆราคาสูงๆนะครับเราควรที่จะมีที่จัดวางให้เขาสักนิดนึงนะครับเพื่อให้เขาดูดีเนาะ อย่างเช่นอาจจะเป็นบริเวณไหนที่แบบว่า มองดูแล้วมันเป็นจุดนำสายตาแล้วมองดูแล้วทำให้แบบว่าโอ้โหต้นไม้นี่สวยจังเลยนะครับ เนี่ยก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะทำให้ต้นไม้ของเรานะครับมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ Art บอกเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่แบบไปแบบนี้เลย หลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับหลังจากนี้เราก็จะต้องเฝ้ารอ เฝ้ามองเขาเจริญเติบโตไปในแต่ละวันแต่ละวันนะครับอันนี้ก็เป็นความสุขของเราอีก อีก อย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับวันไหนที่ตื่นมาแล้วต้นไม้ของเรานะครับไม้ด่างของเรากำลัง มี หลอดขึ้นมาใหม่วู้บางคนก็จะแบบว่าตั้งตาเฝ้ามองเลยทีเดียวว่าเมื่อไหร่จะคลี่นะครับแล้วก็ เมื่อไหร่จะออกใบใหม่ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นความสุขแล้วก็ที่เราได้ลุ้นไปในแต่ละวันแต่ละวันนะครับสำหรับคนที่ชอบ อ่าใน เรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับทุกคน นี่ เราก็ได้เปลี่ยนกระถางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าต้นฟิโลหูช้างด่างขาวนะครับเห็นไหมครับฟอร์มของเขาเนี่ยขนาดว่ายังเล็กๆอยู่นะครับจะบอกว่าลายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเสถียรมากแล้ว Art ก็ขอแนะนำเลยนะครับว่าเจ้าฟิโลหูช้างด่างขาวเนี่ยนะครับ ก็ไม่แพ้อะโลคาเซียนะครับหรือว่าบอนหูช้างด่างขาวเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากจะบอกว่าเจ้าฟิโลหูช้างด่างขาวเนี่ยความด่างของเขาอะครับจะไม่มีการหลุดด่างเลยนะครับจะบอกว่าเนี่ยเขาด่างมาตั้งแต่เล็กๆอันนี้ใบงอกออกมาใหม่นะครับทุกคนเห็นไหมใบงอกออกมาใหม่ก็จะบอกว่าด่างเป็นลายหินอ่อนเลยนะครับทุกคนแล้วก็เขายิ่งโตก็ยิ่งใบของเขาก็ยิ่งสวยนะครับแต่ว่าในการเลี้ยงดูเจ้าต้นฟิโลหูช้างเนี่ยนะครับเราจะต้องเลี้ยงดูในบริเวณที่มีแดดรำไรนะครับหรือในในห้องก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าก็จะต้องให้เขาได้ได้มีการรับแสงบ้างนะครับ ก็ คำเตือนนะครับก็คือว่าเราอย่าเลี้ยงเขาในที่ที่มีแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าที่ทำให้เขาโดนแดดตรงๆจังๆก็จะทำให้ใบของเขาเนี่ยอาจจะไหม้หรืออาจจะเสียได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลี้ยงเจ้าต้นฟิโลหูช้างให้สวยงามนะครับให้มีใบที่แบบว่าสวยงามนะครับเราก็จะต้องเลี้ยงเขาในอยู่ที่แดดรำไรแล้วก็ บริเวณนะครับ area บริเวณต่างๆที่อยู่บริเวณรอบๆที่เขาที่เขาอยู่นะครับก็จะต้องมีความ flow ของอากาศด้วยนะครับเขาก็จะเจริญเติบโตได้อย่างดีนะครับทุกคนแล้วอาร์ตคิดว่าก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ไม่แพ้ นะครับไม่แพ้บอนหูช้างด่างขาวนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณานะครับถ้าเกิดว่า ตอนนี้ยังหาได้อยู่นะครับราคายังไม่ไปไกลถึงดาวอังคารก็รีบๆจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาจะบอกว่าอ่ะที่อาร์ตรับมาตอนนี้ก็ แปดพัน กว่าบาทแล้วนะครับไซส์ขนาดนี้อนาคตไซส์ขนาดนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่ แปดพัน บาทก็ได้อาจจะอยู่ที่ สองหมื่น บาทก็ได้นะครับก็ไม่แน่อีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าเราก็ไม่รู้ราคาของไม้ด่างนะครับก็มีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยฟิโลหูช้างด่างขาวก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ให้เพื่อนๆนะครับพิจารณาแล้วก็ รีบครอบครองไว้นะครับสำหรับวันนี้การเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนวัสดุปลูกของเจ้าต้นหูฟิโลหูช้างด่างขาวนะครับจำไว้นะครับว่าฟิโลหูช้างด่างขาวนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ อยากที่จะปลูกต้นไม้ให้มีการเจริญเติบโตที่ดีก็ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับว่าอาจใช้วัสดุอะไรที่ทำให้ต้นไม้ปลูกแล้วสวยนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็มีข้อข้องใจอะไรหรือ อยากจะสอบถามในเรื่องของการปลูกต้นไม้ในแต่ละต้นหรืออยากจะรู้จักว่าต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นอะไรนะครับก็สามารถที่จะสอบถามมาให้คำปรึกษาได้อาร์ตไม่ใช่เป็นคนเก่งในเรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับแต่อาร์ตก็พอที่จะมีความรู้แล้วก็ พร้อมที่จะแบ่งปันในสิ่งที่อาร์ตรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับแต่สำหรับในเรื่องของถิ่นกำเนิดในเรื่องของ ความรู้ในเรื่องของพฤกษศาสตร์ต่างๆนี่อาร์ตก็ไม่ได้ลงลึกถึงขนาดนั้นว่าเอ๊ะถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอะไรอะไรมาจากประเทศอะไรคือเราก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดนั้นนะครับแต่เรามีความชื่นชอบในการปลูกต้นไม้เราก็สามารถที่จะแชร์ประสบการณ์ที่เราเคยปลูกในตระกูลเดียวกันในตระกูลฟิโลเราเคยปลูกแบบนี้แบบนี้แล้วได้ผลดีเราก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะครับได้นำไปทดลองใช้ได้นำไป ปรับปรุงในการปลูกนะครับต้นไม้ของเพื่อนๆได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตก็มี Facebook นะครับมีเพจของอาร์ตด้วยก็คือเพจของอาร์ตก็คือ เพจ Art Love Tree นะครับก็สามารถเข้าไป ติดตามเพจเข้าไป follow เพจได้ในเพจก็อาจจะมีความรู้ดีๆหรือมีต้นไม้ที่วางแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอยู่ในเพจด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ